FC เพิ่นก็มาไหว้นะคะ มาจากนครพนม ค่ะเดินเล่นเดินเที่ยวก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่เหรอเลาะไป
ค่ะค่ะ
เลาะได้เบิดแล้วนะหมดเนี่ย
ก็ได้ค่ะนี่แถวสวนนี้ก็ได้อยู่ค่ะ ชมดอกไม้ถ่ายรูปไปก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่พื้นบาดาล วันนี้ข้าพเจ้ากับภาษามาเป็นตัวแทนมาเป็นสะพานบุญให้
FC ก็ได้จุดธูปอ่าขอโชคลาภด้วยนะคะ ได้ไหมคะ เดี๋ยวไปเอาไม้ขีดมาให้ค่ะ
โอ้ได้อยู่ครับผม
ได้อยู่เนาะ แม่ดาก็เอาน้ำใส่ทางนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนนะคะขยับไปอีกตรงกลางนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ค่อยๆเปลี่ยนไปขยับไปนะคะ แต่ละจุดเอาให้เปียกๆนะคะหญ้าจะได้ฟื้นตัวนะคะ FC เพื่อนก็รออุดหนุนกาแฟนะคะ พอดีถูกช่วงจังหวะแอดมินไปส่งของพอดีนะคะ
เจ้าผู้เอาเหรอ ว่าเจ้าก็ทายเจ้าผู้เอารวด
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC FC มานะคะ นั่งรออยู่ที่นั่งพักเหนื่อยนะคะ FC มาพอดีนะคะ เดี๋ยวเราไปต้อนรับ FC ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะแม่ ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้
ช่องแอนแฟมิลี่ค่ะ
แองแองแฟมิลี่
แอน
สวัสดีค่ะตาสวัสดีค่ะ
อันนี้ ดา
สวัสดีค่ะ
อ๋ออ๋อปดาปดาแฟมิ
แฟมิลี่
ค่ะป้าดา
ลี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อันอันนี้ใครคะ
ค่ะ
ครับ ผมช่องจังวาเด้อ
จังวา
จังวา Channel มาจากนครพนมครับผม
อ๋อ
ครับผม
เป็นเป็นเป็นลูกชายบอก
จังวาชาแนลมาจากนครพนม
ผมเป็นพี่ชายผมเป็นพี่ชาย
พี่ชายเป็นเป็นลุงครับผม
เป็นพี่ชาย
อ๋อ
ผมเป็นลุง
อ่าลุงรัก
มาจาก
อ่า
เป็นลุงครับ
นครพนมนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับป้า
ยินดีที่ได้รู้จักค่
ยินดีที่ได้รู้จัก
ครั
ะ
นะคะ
บผมสวัสดีครับ
นครพนม
จ้ะมาไหว้ปู่
เดี๋ยวพามาเที่ยว
ค่ะค่ะ
อ๋อพามาเที่ยว
ขอขออนุญาตชมพื้นที่หน่อยนะครับ
อ๋อเชิญค่ะเชิญค่ะตามสบายนะคะ
อ่าได้เลยค่ะ ตามสบายเลยค่ะ ข้างบนก็ขึ้นได้นะคะ ก็มีดอกไม้ธูปเทียนนะคะ
มาถึงแล้วลุงรักลุงรัก เดี๋ยวตรงไหนก็พญานาค
ช่อง จังวานะคะ
ลุง พญานาคลุงพลป้าป้าป้าสิไปไปอยู่บ่อยู่บ่อยู่นี่หรอ
ค่ะ ขึ้นไปข้างบนก็ได้ค่ะ ขึ้นไปชมก่อนก็ได้
สวยงามครับพี่น้อง
อันเดียวเพิ่นนี่ละก็เดียวละนี่ละ
อยู่อำเภอวานอนเนาะพญานาคลุงพลเนาะครับ
อ่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อำเภอวันม่วง
อำเภอวานอน
อำเภอวานอน
บ้าน บ้านบ้านบ้านกุดเรือคำ
บ้านกุดเรือคำเนาะ
เลยครับ อันนี้มันเป็นเขตบ้านอำเภอวานอน
อ่า บ้านจำปาดง
จำปาดงมันอยู่วานอน
อ่า
ค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
ขึ้นเรือให้เขาล่ะ
อยู่วานอนค่ะ ค่ะ
ขึ้นเรือให้เขา
อืม
ลุงรัดพาทัวร์ครับวันนี้
ค่ะ
จะปลาขึ้นเรือให้เขา
ครับพี่น้อง
กุดเรือคำเหมือนเดิม
ลุงรัฐพาทัวร์
ครับผม
ค่ะ
ลุงเสียนลุงเสาเนาะ
ไปยัง
ค่ะย่างเลยค่ะ
ตลอด
ยังเอายัง
ย่างเลยค่ะจ้ะ
ค่ะ
ในนวลอ๋อวันไปด้วยกันไป
เดินชมได้เลยค่ะ
ไปไปครับยัง มาได้โอกาสมาชมพญานาคคน
โอ้เสือดูเสือ
<laughs>
ดู
ใส่รองเท้าขึ้นไปได้เลยค่ะ
วันนี้พาพี่น้องมาไก่ครับพี่น้อง มาอยู่ที่ลานพญานาคบ้านกุดเรือคำ
พอดีเลย
อ๋อบ้าน
เดี๋ยวไปจิบน้ำก่อนนะ
บ้านจำปาดง
จ้ะ
อำเภอวานอนนิวาจังหวัด
เดี๋ยวดาราไปดูก่อนดิ
สกลนครครับพี่น้อง พาพี่น้องชมบรรยากาศลานพญานาคลุงพลครับ
เดี๋ยวไปจิบน้ำก่อน
บรรยากาศลานพญานาคลุงพล
อืมแต่ละ
วันนี้
แต่ละทางลูกน้องน้อง
เออ
เอฟ ซี มานะคะ
พญานาค
มาเที่ยวนะคะ
รัฐสารัฐลุงรัฐนะครับเนาะ โอ้ นานๆจะได้มาเยี่ยมพี่น้องบ้านคุณนะครับมื้อนี้เป็นท่า ทัวร์พญานาคเลยนะครับ
<laughs>
พญานาคลุงพลครับ โอ้พญานาคสวย
ขึ้นไปอยู่บ่ขึ้นไปอยู่บ่
องค์ใหญ่ พญานาคใหญ่มากครับพี่น้อง องค์ปู่ปริ
ตอนเขาคนงานเนี่ยมาฮักตัวนั้นฮัก
จิต ร
ค่ะ พาชมรอบๆก่อนค่ะ
พญานาค
มาพร้อมกันเด้อ ฉันเอาหลอดที่ไป ปวดหลอดย่างคนนี้ ปวดข้างหน้าเจ้า คนย่างก่อนเนี่ย
ลอดลอดส่วนหางก่อนค่ะ เดี๋ยวจะพาลอดค่ะ
มาเร็ว ทางกองเข้ามาไหม
ค่ะ อืม
โอ้ยไปทั้งไหนไปนี่
รอด ยังรอดเพื่อนก่อน
กลุ่มที่เฮานี่ไง เดี๋ยวนี้ไทยดอก
วันนี้ก็พา เอฟ ซี ลอดท้ององค์ปู่นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ
บ้านจำปาดง
ถ้าได้มาแล้วบ้านจำปาดงนะครับ ได้รอด
ลานพญานาค
หาง
ลอดส่วน โอ้ทางนี้เนาะ
มองกลางที่ก่อน
โอ้
รอดอีกสามฟอง
ก็เราก็จะวนตามก้อนเมฆนี่แหละค่ะ
นี่เนาะ ไปหน้าก็ต้องไปนี่แล้วไปตาม
โมเมน
ก็จะลอดส่วนนี้นะคะ
หัวหัวหัวส้นแล้วมัน มองเลย มองมันมองมันเด้อ
ลอดส่วนด้านหางวนมา ก็จะเป็นเลขแปดพอดีค่ะ
เลขแปดพอดีเลย
ค่ะ
เอาไอ้หมัวมาอยู่
ถ่ายถ่ายรูปให้กูนะ
มาใหม่ด้วยเลย
ไอ้ยายถ่ายถ่ายรูปไหมนะครับ
มาไหมนะ
ได้
ไปคนบ้านกกอก
เป็นเชื่อไป
ค่อยเป็นเสียน้ำสาวมงสาวค่ำ
อ๋อ
บ้านนั้นทุกค่อยไปบ้านนั้นแต่ประจำ
บ้าน หน้าเกียเนาะ
บ้านน้องแค่เนาะก็เป็นเสียกับสาวค่ำ
บอก
แล้วก็บ้านบ้านโยซ่าก็เป็นเสียน้ำสาวมง
ก็ไปมามาที่บ้านเจ้าของตัวนี้
อ๋อสมวง
สาวมงสาวมง
เอามาแต่หุ่นเนาะ
ม่วงแสนสิโลงเพิ่นเป็นอันนั้น
สาวมงสาวมง
สะม่วงหรือสะม่วง
สาวมงม
สามโมง
ม่วง
งมง
เดี๋ยวไปเอาธูปมาให้นะคะ
มงที่ลูกผู้ใหญ่
ลูกของว่าบ่นะ
อยู่ข้างในทางร้านกาแฟนู่นนะคะ
ไปไปทางนั้นก็ไปครับเรา ไปไปทางในเขา
ทางนี้ค่ะมาค่ะ อ๋อกาแฟดำ
ดำบ่สู้ดำ
<laughs>
เอาบ่ดำ
จอก็แพ้
ดำแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหว้ก่อนเดี๋ยวเพื่อนมาค่อยมาสั่งก็ได้ ถ้ายังไม่กลับนะคะ
บ่กลับง่ายหรอก
ค่ะค่ะ
นั่งเล่นนี่
ค่ะ
ปีอ่ะ
<laughs>
อยาก
จะได้มาชิมฝีมือ ในที่กาแฟกันกินกาแฟ
เออมานั่งเล่นตรงนี้ก็ได้ไปไหว้เสร็จแล้วก็มานั่งเล่นก็ได้ค่ะ
ไหว้ปู่เสร็จแล้วก็นั่งรอได้ครับ คุณเล่าไหว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอฟ ซี ก็รอ อุดหนุนกาแฟก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ